กำลังสวยงามเลยจ้า กำลังแตกใบ อันนี้ค่ะ ใบแมงลัก ใบแมงลักกำลังแตกต้นเล็กๆเต็มเลยค่ะ เพราะที่แค่นี้ ครอบไว้เดี๋ยวนกมาจิก นี่จ้า ปลูกไว้หลายอย่าง อยู่หน้าบ้านจ้ะ นั่งเป ชมสวน สวยงามค่ะ ทุกอย่างเป็นสมุนไพรค่ะ อันนี้ผักแพรว กลิ่นหอม อันนี้ใบมะระ มะระขี้นก กำลังแตกยอด ข้างล่างเต็มเลยจ้ะ แตกยอดเต็มเลย ยอดกำลังน่ากิน เลื้อยขึ้นไปข้างบน ยอดมะขาม หน้าบ้าน เนี่ยเก็บกินประจำ เก็บแล้วก็จะแตกยอดออกมาแบบนี้เลยค่ะ กระเพราพริก นี่ค่ะ ข้างใน ติดได้เต็มเลยค่ะ นี้ผัก กาดเพิ่งจะหว่าน กำลังแตกเต็มเลย หว่านแค่นิดเดียว ต้องหาที่ขยายออกแล้ว ติด นี่กำลังเพาะค่ะ ตามเทรนตามเทรนเขาหน่อย ติด อันนี้ กุหลาบเชียงใหม่ เย็นแล้ว บ่ายๆแล้วเริ่มยุบแล้ว ตอนเช้าๆก็จะบานแล้วก็จะมีผึ้งมาตอมเยอะแยะเลย ติด ต้นไม้ใต้ใบ ลูกใต้ใบ อันนี้ก็เป็นยา สวย อันนี้นางโกย โกย ติด สวยค่ะ กำลังปลูก ทั้งดอกไม้ ทั้งของกิน ปลูกไว้ สมๆกันพื้นที่แค่นิดเดียวค่ะ